มา เอาด้วยพี่น้อง เห็นรถเป็นยังไงคุณนาย
งาม
รถ โอ้แต่งามอยู่แต่ว่า เป็นไง
ผมลำแซ่บข้าวครับ
สดเนาะ สดๆเลย เราต้อมอันนี้คุณนายว่าต้อม พี่น้องเอ้ยบ่าวพิง
สวัสดีครับ
พี่น้อง FC ถามหาว่ามันผิดกันบ่ว่าซั่น
รักกันคือเก่าพี่น้อง
ว่ามันผิดกันบ่ว่าซั่นพี่น้องว่านะ ว่าคือบ่เห็นบ่าวพิงแน่ซั่นพูดนะพี่น้องบ่าวพิงมันต้องมีอันนี้ตัวมาล่อเอานะ อยู่ข้างหน้า
<laughs>
หลอกล่อเอา
เบิดเมืองพี่น้องเลย
หันไว้เด้อเดี๋ยวจะให้บ่าวพิง เป็น
กินเลยกินเลยจ้า
เฮ็ดลอยเลือดเนาะ
แม่นเบิดเมือง
ให้บ่าวพิงเฮ็ดลอยเลือดแซ่บๆโอ้เพิ่นคือสิหิวอะเนาะ
ข้าวเที่ยงดิ เฮ้ย
เนาะยกใจแน่นี่นะ แซ่บนะ บ่ทันได้คำใหญ่หลายเอาคุณนายเอาด้วยเฮ็ดคือกันเนาะกับคุณน่ะ กับมาต้อง คือเรา ขึ้นมาที่ดีเลย เดี๋ยวจะให้บ่าวพิงเฮ็ดลอยเลือดแซ่บๆ พี่น้อง กับบรรยากาศ บ้านสวน
แซ่บแซ่บ
แต่ก็สุดเทือนเนาะ เตรียมเครื่องปรุงมาด้วยบ่าว เฮ็ดลอยเลือดดู
เดี๋ยวล้างกันอะไรกัน
ล้างมือบ่
ล้างมือ
โอ้ยจับน้ำแข็งมาหันบ่ล้างบ่เดี๋ยวนี้ หาก็มาล้างนี่บ่เดี๋ยวนี้ โอ้ญาติพี่น้องเห็นเล็บมือบ่ฮะ
ล้างอยู่
ญาติพี่น้องเห็นเล็บมือบ่
เฮ้ยสามคำแล้ว
ช่วงหิวขนาดนี้พี่น้องเลยเพิ่นมา
เบาหวานขึ้นดิ
เนื้อก็ไม่
บ่ายโมงแล้วเนาะ
ไปยังไงก็ไปซื้อสุดลูกเสือให้ลูกไส้ดิ ย่างมันแต่สุดลูกเสือเลยพี่น้องเลย ครับ
นี่
ให้หลานผม มีคุณได้กินตำหุ่ง
ชูรส
กับ กินหอย
น้ำปลา
เกือบ1,300ไม่เพสุดลูกเสือ ทั้งรองเท้าจนจะหลดหัว เกือบ1,300
ก็
ถึงไม่งาม
ส่วนตัวเขาว่าบ่ให้นั่น
ไม่งามก็มาตัดเอาอยู่ดี
มันบ่ทิทาสีแดงมันบ่เอา
บ่
ลูกก็เลย
บัดเฮาตะกี้นะเนาะ
เอาเลยตัดหาม
สมัยเฮา ตัดเอาตัดซุมือทุกอาทิตย์ ตัดเอาไม้ไผ่
แมน
พอแล้วไม่ไผ่เด้
รุ่นนี้มันต้องทาสีแดงเพราะมันจะค่อยเอาไหม
นี่ซื้อคันบ่ได้ซื้อนี่บ่เอา
ดันบ่คือหมู่
ข้าวคั่วเบิด ให้บ่าวพิงคั่วข้าวคั่ว มันมาตำเอาคือคั่วหลายแท้มันสิตำไว้บ่
ไว้แป๊บเดียวนะพี่
ใส่ผงชูรสพร้อมบ่
บ่ครับ
บ่ มักเด้ เดี๋ยวเก็บรอยเลือด พี่น้องข้าวคั่วใหม่ๆแซ่บๆหอมๆ โอ้ พอดีบ่นะเซียนเด้อพี่น้องเนี่ยเซียนลาบเซียนก้อย เซียนข้าวคั่ว อ๋อตำมัน
พอดีพี่น้องครับ
ตำมาได้บ่มีเครื่องปั่นเนาะ เอายกต้มปลาไหลเฮาขึ้นบัดนี้ ปลาไหลโคก
ปลาไหลปลาไหลโคกเขา ตัวบักใหญ่พี่น้อง
นี่
ตามกับไฟฟ้าเลยเรียบร้อย ดูดิ
อิหยัง เรื่องหยัง
ปลาไหลตัวนี้
เอาไปตำใส่เดี๋ยวนี้ตำพุ่นบ่
จำพี่แล้ว
โอ้แต่หอมดีว่าจะแซ่บขนาดได้ร้อยเลือดรอบนี้ ฝีมือบ่ผิด มาแล้วเจ้าของคนเดิมครับพี่น้อง ต้นตำรับลอยเลือด บ่าวผิง
ยอกกี่บ่เลือดมันเนี่ย
บ่ยอกแล้ว
หรือโอ้
คันอยู่บ่
มันคือเป็นก้อน
ก็ก้อนเลือดก็เป็นก้อนอยู่แล้ว
อืม
คันบ่แม่นเป็นก้อนนี่แสดงว่าเป็นน้ำนะ เลือดมี เลือดมันผสมน้ำเนาะ เลือดมันก็สิจับตัวกัน
อันนี้คุณนายผู้พันเด้อครับเนี่ย
อืม
จะใส่คุณนายสดลอยเลือดวะคุณนายพิงให้คุณนายสดลอยเลือดวะ
นี่คุณนาย แมนคุณนายสะท้อนเลย
เอาแบบบางบ่แบบต้นน้อยเนาะ
แบบใดก็ได้บ่
แบบต้นใหญ่ๆเนี่ย
อันใดมันซอยง่าย
ต้นน้อยหลายมันบ่ได้หยัง น้ำชาเพิ่นก็ต้องมาขางเด้พี่น้อง มักแห้ง นำกันซุมื้อแต่บ่ได้ถ่ายคลิปมื้อได้โอกาสดีพี่น้อง มาพ้อกันแต่เว้นวันหยุด ยาวๆ
โอ้เย็นดีวะพี่น้องทั้งนี้
เป็นได เฮ็ดบ้านหลังนี้เอาไว้กินเหล้าอย่างเดียวเด้อพี่น้อง
อ๋อมีใส่น้ำ
กินไปท้ากินไปเรื่อยรถ
ตับเอาไข่หลัง หรืออันนี้เอาไว้ให้
ผู้พันเอาตับบ่
เจ้า
เอามากินตับดิบ โอเคตอนน้อยแท้ตับเออบ่ได้เอ้ย
ปาดเท่าเดียวให้มันขาดมันค่อยบ่หมุน
ปาด เออตอนใหญ่แท้
พี่เดียวพี่น้องก็คักลอยเลือด
เออตอนตับนี่
เอา
ตอนเออ
เพื่อพี่น้อง
อ๋อแบบนี้ละมันค่อยคัก ไข่ลังใส่พร้อม
อันขาวๆมันบ่เอาบ่
บ่
ติดเขียวแข็งไขมันมัน
ปกติไข่หลังบ่ค่อยกินได้กินแต่ตับ
ฉันได้ซิมแล้วก็แซ่บเด้ กินมันออกที่ฉุนแน่จักหน่อยเนาะ แต่ว่าก็
แต่ผมมักหรอวะ
โอ้เดี๋ยวนี้เบิ่งช่องบ่าวเพ็ชรร้านค้าเริ่มขายมาไข่หลังแล้วเด้
แซ่บเด้อไข่หลัง
ตะกี้นั้นเอาไว้ใส่ไปต้มเนาะ
ครับผม
ใส่น้ำไอ้เนื้อเสียดเนื้อต้ม
แม่น
เดี๋ยวนี้เจอบักไข่หลังเอาไปเอามาขายร่วมกันกับ เนื้อลาดแล้วพี่น้อง ชมยาวๆไปเด้อพี่น้องนะคิดฮอดบ่าวพิงบ่เนาะพี่น้อง ตัดผมใหม่มื้อน่ะ หลังคาใหม่พร้อม มักสาวผู้ใดสาวใดก็กำลังสิไปจีบเขาเอาผัวทำเนาะ
ข้ากินได้เหล้าไหมพี่น้อง
ข้ากินแต่เหล้า มักผู้ใดกำลังสิไปจีบไปเรียนกัน
นึงก็ให้น้องก็มีอนาคตนั่นละพี่น้อง
ให้เขาพ้อคนดีๆซะ
แม่นพอๆคนดีๆซะ
คนสวยๆจังอ้ายเฮ็ดจั่งใด กินแต่เหล้ากับซอยจุ๊อยู่นี่นะ
กินแต่เหล้าจ้ะซอยจุ๊หั่นจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ นี่เลือด
ปาดใส่เลยบ่หั่นน่ะ
เอาเลย
ปาดเลยปาดถุงรถน่ะมันจะไปแกะมัน
จักแล้ว
อย่าให้มันฟ้องสิให้ข่อยเด้อ
คันสะ
ใส่จากถุงครับนี่
ใส่หมดเลย
ใส่เบิดเลยแหล้ว
3ถุงเนี่ย
แม่น
อันยังว่าลอยเลือดเนาะ
เอา
เป็นยังว่าลอยเลือดลอยเลือด
มันยามเขาตรวจหาโรคเขาก็เอาแต่เลือดนี่ล่ะไปเจาะเลือดไปตรวจหาเด้อ
แม่น
กาสร้าง <laughs> บ่พิงว่า
เอ้ยเอาเบิ่งเบิ่งขอมีส่วนร่วมเนี่ย
อือฮึ ตัวคันน่ะ
เอ้ย
เฮ็ดดีๆเด้อ
มันสิเหี้ยมันสิเปลี่ยนเสียง
ใส่ถุงไว้ใส่ถุงยางไว้เอาลุย
ใส่ถุงพลาสติกสนุกใส่ถุงยางมันบ่คือเว้ย
นี่หยังล่ะ
ช้อน
ทับพี่เอาทับพี่ใหญ่ๆน่ะ คนเลย
เอาครับพี่
เอาทับพี่แหมค่อยคนไง
พี่ไปใส่เบิด
เดี๋ยวจะหันละ
นี่ละตัวนี้
อันนี้อันบางใหญ่เดี๋ยวโอ้ยมันมีหลายอัน
มันมีสามอันแหละ มีสามอันพูดเด้
พูน่ะ โอ้ย มันดำ
เดี๋ยวน้ำผมเดี๋ยวน้ำผม
ล้างไว้ก่อน
เนาะมา อันใดก็เอามา
โอ้
ไปโอ้โห
โอ้โทษ ตกรถวะ
มีอย่างอีก
พี่นางขอเทชชูนะ
เฮ็ดหยัง
คุณนาย อันเดียวพอครับอันเดียวพอ คุณนาย โอเค
เลือดสดๆหา
โอ้ย
ไหล
เออตอนมึงพี่น้อง เอาผงชูรสก่อน
เออแน่แซ่บผมชูรสก่อน
ซอยหอม
หอมก็ซอยเองเอา
สุพรรณละ
หอม
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ขวดบี อันนี้ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องขวดกี่ขวดนะ ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้แซ่บกว่าหมู่ ว่าสิเฮ็ดยี่ห้อบ่าวเพ็ชรก็บ่เฮ็ดได้เฮ็ดเถอะดอก บ่มีเงินนะ
อุดหนุนมันก่อนพี่น้อง พอสิเข้มบ่ ข้าวคั่วใหม่ๆนี่พี่น้อง
ทำบ่หันนะบ่หัน
สี่ช้อนก็พอ
ใส่ลายแซ่บลายเฮือนนี่ข้าวคั่วก็ได้หอมดี เนาะ
คั่วตำใหม่ๆเนาะ
อันนี้ก็ บ่ธรรมดาเลย บ่เผ็ดดอกเก่าแล้ว
ใบมะกรูดซอยอยู่บ่
ซอยใส่พร้อมใบมะกรูด
เอาซอเอาสามสองช้อนก็พอแล้วผิด ของแท้เด้
โอ้ยคือหอมแต่ว่าต้มปลาไหล
พูดเลยครับพี่น้อง คุณนายยิ้มอยู่เนาะ
เอ้ย
ตัวพี่น้อง
ลง มีหยังอีกอยู่นี่
หาซ้อนมาให้สดบ่
ซ้อนไว้
เอา
อาวุธไผมันบ่
ครับผม
มาพิงเอานี่เด้อ ทับพี่เด้อ
ใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะ ฟันธงเลยเหรอพี่น้อง
บ่ต้องซิมเลยว่ะ ได้การแล้วบ่
พอดีมาก นอกจากเชฟว่ะตั้งร้านได้เนี่ย จะเป็นบ่าวเพ็ชรซอยทีเด้อ <laughs> มันเป็นบ่าวบอยซอยดี
ซิมมึงดูบัดนี้ผู้พันซิมมึงดู
หนูเอาเลย
ซิมซิม
กูเฮ็ดตัวซิมก่อนอุ้ยตอนตับตอนฟ้ามือเนี่ยอุ้ย
ไม่ต้องห่วง ขาดยัง
พอแล้ว
ขาดผงชูรสบ่ บ่ขาดพอดีเนาะ
พอดีพี่น้อง
ขมบ่ล่ะอันนี้เด้
ใส่แล้ว
ใส่บีอีกบ่
ใส่เลยเนี่ยซิมมึงจะ
เออซิมดู
ตอนเนื้อ อุ้ยตอนเนื้ออยู่
ปลาตอบ เอาดู
กินได้แต่ตอนเนื้อ
เออตอนนี้ละ
นี่
มักอะไรมักไห้มักเข้าเนี่ยละ
ครับ
ได้การไหมเอาบ่พี่
ขมอำลำ
ตับเลยตอนนี้ไงเนี่ยตับน่ะนี่ตอนนี้เดี๋ยวมา
นี่ละ ตับกับเนื้อครับ ตัวไหนพี่น้อง แซ่บกว่าสุดเทื่อ
แซ่บ
ปากแดงจึ้งครึ่ง
โอ้วัยรุ่นก็ได้ กูเป็นลูกไส้ บ้าต่ำมาเนาะ
นอนเล่นเกมอยู่บ้าน
มาบ่าวเพ็ชรซิมรู้ฝีมือบ่าวผิงคือเราบ่บ่พ้อกันโดนเนาะ ไม่ตับพี่น้องตอนบักใหญ่ป้าโถ นี่คักใหญ่เนี่ย
สองคำพุ่นน่ะบ่ตับนะ
ตับกับตอนเลือดนี่พี่น้องตอนเลือดแตกมา พี่ หมุนมาพี่ เออนี่
เออ
บ่ผิดหวังฝีมือบ่าวผิง
ขวดบีครับขวดบี
บีเป็นยัง
บอกว่า
บ่อยากโฆษณาให้บ่
ครับ
ผมสิว่าเฮาโฆษณาบ่ เขาสิบ่ดีใจบ่
ยิ้มหมดแล้วเนาะเห็น
สุดยอดบ่ผิดหวัง
อีกดูพี่น้อง
บ้าหรออันนี้บ่เป็นตอนเลือดหรือตอนตับเฮ็ดโคโลอยู่
เอาคุณนายดูคุณนาย
ไม่ค่ะไม่ออก
คุณนายบอกว่า
ครับ ผู้พันดู
บ่พลาดพี่น้อง ฝีมือบ่าวผิงนี่บ่ผิดหวัง